ธุรกิจจัดระเบียบบ้านจริงๆมันเป็นธุรกิจต่างประเทศมีอยู่แล้ว มีอยู่ในหลายเจ้าไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอเมริกา เพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ของมนุษย์ ถ้ามันจะล่มสลาย มันน่าจะเป็นเพราะการบริการที่เขาเรียกว่าไม่มีคุณภาพ อิมนะคะ อิมยาดา เรือนภู่ค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจนักจัดระเบียบบ้านนะคะ รับจัดระเบียบบ้านให้กับคนที่มีปัญหาทางด้านบ้านรก รวมถึงผู้ป่วยจิตเวช โรคซึมเศร้า โรคสะสมของด้วยค่ะ คือหนูไม่ชอบบ้านรกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหม แล้วหนูมีจิตใจที่อยากจะบอกเขา อยากจะอธิบายให้เขาฟังว่าเนี่ยถ้าบ้านรกเนี่ยมันจะส่งผลต่อสุขภาพจิตของเขา ส่งผลต่อความคิดอะไรยังไงของเขาบ้าง ในระหว่างที่เราทำเวลาเราเจอเคสอะไรที่เราบางครั้งเหตุการณ์นั้นเรายังไม่เคยเจอในชีวิตเนาะ อย่างเช่นจัดบ้านผู้ป่วยซึมเศร้า หรือจัดบ้านผู้ป่วยโรคสะสมของเนี่ยเราก็จะ study เก็บเป็น case study เก็บสถิติ เอาตรงนั้นเนี่ยมาปรับปรุงเพื่อที่จะเอาไปบริการลูกค้าท่านใหม่นะ แล้วก็พอเรามีประสบการณ์มากๆมากๆมากค่ะ เราจะรู้แล้วว่าอ๋อโอเค ผู้ป่วยซึมเศร้าต้องจัดแบบนี้นะ ผู้ป่วยโรคสะสมของต้องมีวิธีการแบบนี้นะ ต้องมีวิธีการพูดแบบนี้ ต้องมีวิธีการปฏิบัติแบบนี้ เพื่อให้งานมันบรรลุผลนะคะ ธุรกิจจัดระเบียบบ้านจริงๆมันเป็นธุรกิจต่างประเทศมีอยู่แล้ว มีอยู่ในหลายเจ้าไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอเมริกา เป็นธุรกิจที่เราจะเข้าไปจัดการคัดของออกมา อะไรเอา อะไรไม่เอา อะไรทิ้ง อะไรขยะ จากนั้นเราก็มาจัดเรียงให้มันสวยงาม หาของเจอ ให้รู้ว่าบ้านเราเนี่ยมีอะไร และมีจำนวนเท่าไหร่ เพื่อให้ชีวิตเนี่ยกระชับ แต่ละที่เนี่ยมันมีความยากความง่ายพอๆกัน แต่ที่มันจะยากมากก็คือลูกค้าไม่ยอมทิ้งของ เมื่อไม่ยอมทิ้งของเนี่ยพื้นที่ใช้สอยไม่สัมพันธ์กับสิ่งของที่มีนะคะ มันทำให้เราจะต้องใช้ทักษะการกลืนของ จัดให้มันลง จัดให้มันสวยงาม จัดยัง จัดอย่างไรให้มันเจอ ยังรู้ว่ามีอะไรหรือไม่มีอะไร ตรงนี้ก็คือ ค่อนข้างที่จะยากค่ะต้องต้องเขาเรียกว่าต้องใช้การคำนวณหลากหลายมิติมากนะคะว่าการเดาใจลูกค้าด้วย แล้วการใช้การสื่อสารนึกคิดตลอดเวลาว่าถ้าเราไม่อยู่บ้านนี้กับเขาเขาจะหาของเจออย่างไรนะคะนึกคิดตลอดเวลาว่าไอ้สิ่งเนี้ยเขาเก็บเพื่ออะไร แล้วทำไมเขาถึงทิ้ง อันนี้คือมันเป็นเรื่องทักษะที่ค่อนข้างยากพอสมควร โดยเฉลี่ยแล้วเราจะทำประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน อันนี้คือคือทั่วไปนะคะ แต่มันก็มี เจ็ด วัน มีหลักเดือนเหมือนกันค่ะ บางที สิบ วันก็ยังไม่จบ หนึ่ง เดือนก็ยังไม่จบ ก็คือเป็นเคสที่ใหญ่ คือส่วนมากก็จะเป็นบ้าน แล้วก็คือเหมาทำทั้งหลังนะคะ สาเหตุที่มันใช้เวลานาน เพราะว่าคุณนึกภาพไหมว่าบ้านเขาทั้งบ้านนะคะ เรารื้อออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกค้าตัดใจช้า ตัดใจยาก complicate นิดนึง ซับซ้อนนิดนึงก็จะช้า บวกกับขนาดพื้นที่และปริมาณสิ่งของด้วย ธุรกิจนี้ยังสามารถเติบโตได้อยู่นะคะ เพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ของมนุษย์ เพราะฉะนั้นธุรกิจเนี้ยถ้ามันจะล่มสลาย มันน่าจะเป็นเพราะการบริการที่เขาเรียกว่าไม่มีคุณภาพ สำหรับองค์กรหรือบริษัทที่ทำให้มันมีคุณภาพ ไม่ได้แค่จัดบ้านเพื่อให้บ้านไม่เรียบร้อยอย่างเดียว แต่พยายามเปลี่ยน mindset นะคะ พยายามให้ชุดความรู้ใหม่ๆ ก็น่าจะเติบโตได้อีกเยอะ สำหรับคู่แข่งที่มากขึ้นในปัจจุบัน คือส่วนตัวมองว่าดีใจ หนึ่งคือดีใจที่ มีคนชอบทำอาชีพนี้เหมือนกัน คือชอบให้บ้านคนอื่นเขาเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ สอง คือธุรกิจเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีคู่แข่ง เพราะว่า พอตลาดมีคู่แข่งแล้วอ่ะ มันจะเกิด traffic เนาะ มันจะเกิดการแบบว่าเปรียบเทียบ เกิดการพัฒนานะ คู่แข่งก็พัฒนา ตัวเราก็พัฒนา แล้วมันทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นว่าเจ้านี้ดีหรือเจ้านี้ไม่ดี รวมถึงเนี่ยถ้ามันมีคู่แข่งแล้วมันก็จะไม่บล็อกลูกค้า มันจะไม่บล็อกการเรียนรู้ใหม่ๆ การจัดบ้านนะมันมีหลายแนว มีทั้งแนวของแมวบิน คือแนวที่เด็ดขาดนิดนึง กับอีกแนวที่มีการ spark joy อีกแนวก็อาจจะเป็นแบบจิตวิทยาจ๋าไปเลยนะคะ มันคือมันมีหลายหลากแนวแนว เพราะว่ามันมีหลากหลายเจ้าของนะคะ ตลาดมันควรที่จะมีคู่แข่งด้วยซ้ำ เพราะว่าเราก็จะได้เอาสิ่งที่เราผิดพลาดนะคะ สิ่งที่คู่แข่งไม่มี หรือที่คู่แข่งมีเอามาพัฒนาองค์กรของเราเอง